สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญสาธุบุญนะคะ คุณแม่นกนะคะ และคุณแม่อ้อยนะคะ เมตตานะคะ เปิดปิดเบาร้านให้ลำดวนในวันนี้นะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ และครอบครัวนะคะอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปนะคะแม่จ๋า1 2นะคะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะแม่ขวัญจะจัดเสิร์ฟทั้งหมด24ตะกร้านะคะ12ตะกร้าแรกก่อนนะคะแม่จ๋า แม่จ๋า12แล้วนะคะ ต่อด้วย13 14 15 16 17 18นะคะ 19 20 21 22 23 24ค่ะแม่จ๋าขอบพระคุณคุณแม่มากๆค่ะ อ้วนบอกชุ่มฉ่ำเลยคุณแม่จ๋า อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ เลิกงานมาเนาะได้ทานผลไม้หวานๆนะคะอ้วนก็ ชื่นใจนะคะ วันนี้กล้วยหวานๆนะคะอ้อยหวานๆนะคะ ก็มีข้าวโพดมันแก้วนะคะ ขอบคุณคุณแม่ที่รักและเมตตาเอ็นดูนะคะพังลำดวนนะคะ ขอให้บุญหนุนนำคุณแม่และครอบครัวนะคะให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะเดินทางไปทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะขอบคุณพังกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะที่เป็นสะพานบุญให้นะคะ อ้วนฟินเชียวแหละนะคะ ชอบมากนะคะกล้วยบอกกล้วยกำลังมองอยู่นะคะ ค่ะแม่พรก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ อนุโมทนาบุญสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ งงเลยล่ะ